พี่น้องเอ๋ย พระอาจารย์ใหญ่ตั้งปณิธานเอาไว้ ได้มีการก่อตั้งสร้างวัดใหม่ในแดนดิน ที่เผยแผ่ธรรม เทศนากล่าวอ้างตามหลักแห่งธรรมบท สิ่งบ่ดีให้ละลดให้เฮ็ดตามของเขา เดินตามของของพระพุทธเจ้าเอามาจาต้านกล่าว สาธุชนชาวพี่น้องได้ลองลิ้มรสพระธรรม เทศนากล่าวย้ำจำง่ายๆได้มองเห็น เป็นประเด็นหลักคำสอนบ่อนหมู่เฮาได้เห็นฮู้ พระอาจารย์ได้ชูเน้นเป็นหลักธรรมจำได้ง่าย อธิบายแจ่มแจ้งแสดงข้อแม่นจริง บ่เคยหยุดอยู่นิ่ง ออกเผยแผ่กระแสธรรม กิจประจำของสงฆ์บ่ให้มีบกพร่อง จาริกไปหลายหม่อง ตามภูเขาเอ๋ย ลำเนาป่า ตามฮอยองค์พระสัมมาได้ศึกษาตั้งหน้าหาคนต่อเติม สาธุชนก็มากเพิ่มได้หวังเพิ่งใบบุญ สนองคุณความดีเฮ็ดตามของเขา สาธุชนได้ไปมาโฮมเต้ายามมีงาน จนแน่นอัง เป็นพลังตั้งหน้าเสริมคุณค่าศาสนา มีวาจาแก่กล้าฟังง่ายไพเราะ เหมาะกับคนทุกวัย ได้รับฟังฟังแน่น เป็นแกนกลางวางตั้ง ขุมกำลังทั้งสมองที่ยิ่งใหญ่ ปริญญากะบ่ได้ ความรู้กะบ่หลาย แต่พี่น้องเอื้อยอ้ายได้ฟังเทศน์พระอาจารย์ ใจเบิกบานมีความสุขแม้นทุกข์จนหนไหน นำคำสอนเอาไปใช้ในสังคมยุคใหม่ ใจเย็นลง ฮู้ปลดปลงสิ่งรอบด้าน ก็ฟังเรื่อยอยู่ประจำ สถานีบอกย้ำให้ทำแต่แนวดีๆ ด้วยวจีไพเราะอ่อนหวานนวลนุ่ม ได้ให้ซุมเซาเชื่อ